ตายแล้วตาย
ฮอใกล้เหรอ ตายตายตาย
ยิงไปยิงไป ชั้นสองข้างหลังที่เพื่อนยิงเอาปืนไฟยิงกดไปกดหน้าต่างไว้เออ
ใช่ เออโดนโดน
ใครล็อกเป้าวะ
อ๋อตายตายโดนไฟคอกตาย
ยิงไว้ยิงไว้ยิงกดไว้ยิงกดไว้โอ๊ย
โอ้หลังหลัง
เริ่มซ่อมหน่อยซ่อม
เอาเรื่องมันอยู่ข้างหลังเราเลยตายตายตายหมดตายหมดตายหมด
เริ่มข้างหน้ามีคนใต้รถ เอาไฟยิงนะ หลังรถคันนั้นตายตาย
โอ้ยยังตาย
นี่คนคนนั้นตายแล้ว เต็มตัวนะเต็มตัว
อยู่นะ ตายหนึ่ง
เครื่องพัง
ฮอคุณวิ่งลงไปเลยคุณวิ่งลงไปด่วนเลย อุ้ยเกือบ
โดนเครื่องพังเครื่องพัง
อีกคันหนึ่ง
อีกคันวะ กระสุนหมดวะกระสุนหมดกระสุนหมด
ถอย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 มันยิงตีกำแพงยิงตีกำแพงอยู่ ในจอผมแม่งกระจายเลย
ระเบิดระเบิด นี่มันเพื่อนเราตายที่แล้วนี่วะ
<laughs>
สวยสวยเพื่อนขโมยรถไปแล้ว
หลัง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  ตรงใต้บันไดใต้บันไดโอเคตายจอพับ
ไฟไฟไฟเออไฟงั้นไฟงั้นเลยเลย เอาไงดีวะเนี่ย
ข้างหลังมีคนมานะ ตาย
ช่วยเพื่อนทางซ้ายอ่ะ ยิงข้างไหนยิงข้างไหนยิงใส่มันไปเลย ไม่โดนไม่เป็นไรยิงไป
จะโดดมาหลบหลังเสาเลยโอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันลง on top หลบยาก
โอเคซ่อมแวบนึงโอ้
อ๋อ โอ้ขยับไม่ได้ซ่อม
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ มันยิงมันยิง
เลื่อนขึ้นแล้วเลื่อนขึ้นแล้วเลื่อนขึ้นมา
มาแล้วนะ
โอ้ยจรวดกี่ลูกวะเนี่ยคุณเห็นปะ
SUAV จะบินชนเราแล้วเนี่ย โอเค
เริ่มซ่อมซ่อม
ตาย
มีคนนะมีคน ตายแล้วด้วย
มีฐานราบด้วย
หน้ามีคน เอาไฟยิงสูงๆยิงกดไว้ตรงนั้นตรงนั้น
โอ้ โอ้
โอ้ ข้างหน้าคน
ไม่ตาย ตาย รถถัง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 ซ่อมอยู่
เฮ้ยไม่มีคนวะ
โอ้
อะไรวะจีฮัทเหรอ
จีฮัทหลังจีฮัทตาย
เฮ้ยระเบิดระเบิด
ไม่พังว่าระเบิด
เครื่องพังเครื่องพังเครื่องพัง
ตาย ข้างหลังคนมาข้างหลังคนมาข้างหลังคนมา
หมดถังป่ะ หมดถังป่ะ
ได้นะ
ซ่อมซ่อมซ่อมมันจบไปนี่หว่า เริ่มถอยมาเริ่มถอยมา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันอยู่ในบ้านกูวะ เริ่มมาคันนี้ป่ะขึ้นคันนี้ป่ะ
เออตาย
สวย
โอเค
โดนอะไรวะโดนไฟเหรอ โดนไฟตายเฉยเริ่มมาก่อน เริ่มมาข้างหน้าดันมาแล้ว
เอาเลยปะ
ยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไปอยู่เฉยอยู่เฉย
disable ละ
ตามไป
เอาโดดออกไอ้สัตว์ พัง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 รถถังพัง ฮอมา
ปืนกลยิงมันปืนกลยิงมัน
เฮ้ยโดนฮอโดนฮอโดนฮอ
เอาระเบิด
เห็นละ
ยิงขนาดตรงนั้น
โอเคอุ้ยโดนคนด้วย
ตัว
ติดอยู่
ยิงเลย
โอ้กระจาย
สวยไฟเผาอยู่ไฟเผาอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
โอเคกระจาย
สวยผมเกือบตาย
ลาช็อตพอดี
จะตายโดดไปแล้วโดดไปแล้ว เอาทำอะไรวะเริ่มมังกับระเบิดนะ
โอเค รถถังมาข้างหน้า
เฮ้ยไปแล้วไปเลยไปเลยควันไฟเขียว ถอยเฉียงหน่อยหลบหน่อย
โอเคข้างหน้ามีคนมา
ซ่อมซ่อมผู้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 
จรวด โอ้
มาแล้ว ไฟ ยิงได้ผมก็ยิงได้
โอเค เอาไปสัตว์
ไปอยู่
เรียบร้อย
งงเลยงง งง
<laughs> โดนรถถังยิงเอง
เกาหัว
เดี๋ยวไปโก้บอย รถถังข้างหน้า
เริ่มดันไปอีกก็ได้ฮะ โอ้
โอเครถถังระเบิด
เริ่ม
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่ถ้ามันโดนมันหมุนจ้ะ
โอ้โดน disable
กลับเลยตามนำไปตามไปขึ้นขวาขึ้นขวา
เอางั้นเลยเพื่อน
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงลงไม่ทันหรอก
ตายสัตว์ <laughs>
มาให้เรามาไกด์เชลยิงนะ ธรรมดายิงธรรมดายิงธรรมดา
โอเคระเบิด อ๋อ
หน้าเดี๋ยวไป
ได้
มันซ่อมมันซ่อมยิงเขายิงหน่อย ยิงขึ้นอย่างนั้น
ไป
สวย
ไม่โดน
อ๋อไม่เป็นไรอีกลูกอีกลูก
ติดต้นไม้
ไล่เร็วๆอ่ะ เริ่มเตรียมตัวผมมาได้ ยังไปตรงเลี้ยวซ้าย
โดน
จรวดยิงถอย
โอเค บนเขาได้เซตพังมาแล้ว
เริ่มยิงข้างบนเขาเลยยิงสู้ไปเสริมป้อม
ใต้ ระวังรถถังhover tank hover tank
ถอยเลย เฉียงหน่อยมันน่าจะเดี๋ยวเราสู้ไม่ได้เฉียงหน่อย
โอเคระเบิดโอเค
เริ่มมาลำนี้หนีไปได้
ฮอขวาเห็นไหม โอเค
ยิงเลย
หนึ่งลูก เต็มโอ้ โหฮอเขาเจ๋งอะ
เจ็ดเริ่มเป็นตัว
สักครู่มีฐานราบโอเคตาย โอ้โอเค โอ้ฮัลโหล
ไม่ซ่อมให้มึงหรอก ไม่ใช่เพื่อนกู
โอ้
เลย
ไปลาก่อนไอ้สัตว์
สองลูก
โอ้โหคาร์คิว เรียบร้อยฮอระเบิดไหนวะใช่ตรงนี้ปะ
มาเริ่มซ้ายเริ่มซ้ายเต็มตัว
หนึ่งลูกปล่อย flare โอ้โดน
คันนั้นเอาเลย
โอ้โอเค สักครู่หนึ่ง พอมา โอ้โอเค ฮอใกล้เหรอ โอ้ โอเคยิงโดนฮอกลางอากาศ
โอ้โห เริ่มตอนนี้จรวดได้ไหมจรวดได้ไหม
ได้ ไปขึ้นไปละ โอเคโดน disable
ซ่อมก่อน
เฮ้ย
เริ่มถอยมา
โอเค ตาย โอ้ยมันไหลเอง
ดัน ขึ้นมา
โอ้ผมยิงโดนฮออีกลำหนึ่ง
ดันขึ้นมา
โอเค
ไม่เป็นไรเริ่มเอาฮอ
โอ้ flare แม่งไหลโอ้โห
ไม่ เอาใหม่ ถอยกันชิดมาแล้ว
เรียบร้อยฮอระเบิด
ขึ้นมา
ก็เจอ ยิงโดนฮออีกลำหนึ่ง
โอ้แม่นะ
มุดหายไปเลย
เริ่มซ้าย
โอ้ชิด
เปิดไว้ ยิงธรรมดาสู้ไป
โอเค โอเคสวย
เริ่มมากลายเป็น high value target ถอยเลยถอยเริ่มมาจรวดยิงไอ้ข้างขวาหน่อย แล้วถอย
ไป เรียบร้อยโดน
ถอย
เรียบเบอร์ข้างหน้า
ลอง
อ่ะเดี๋ยวทางซ้ายเรามีรถถัง
เริ่มเตรียมตัวเริ่มมาโอ้ไปตรงนี้ไปอันนี้เอาเลยคุณไปคุณไปแฟงมา ผมเผาไปอยู่
สวัสดีโอ้สวยงาม
พัง
อึ๊บเรียบร้อยโดนคนอื่นนี่ โดนคนอื่นมันฮอ
เอาเริ่มซ้ายซ้ายแล้วถังยิงเรา
เราเจอ
ดันนะ เริ่มจรวดยังยิงจรวดไป จรวด
โดนไอสัตว์
ดูเลยสูงข้างๆแม่งอย่างลึก
เอออุ้ยได้ <laughs> คนหนึ่งเฉยเอาเลย
มาแล้ว
ตายสัตว์บาย ล่วงมันโดดออก โอ้ชิต
หน้า เริ่มยิงมันยิงมัน จรวดจรวด จรวดนะจรวด
โอเคระเบิด โอเคได้คนหนึ่ง
ได้ได้ครับ
เรียบร้อยฮอระเบิดไปเปรต
ยูเคฟลอยมาหาเรา
ข้างหน้าเรา
ผมยิงยูเคฟแตกกลางอากาศ
โอ้ผมยิงฮอ disable ซ้ำหน่อย โอเค
จะพัง
อุ้ย
ตัวมึงนะผมเล่นแชทอยู่
ผมจะตายแล้ว
จริงปะ
ซ่อมแล้ว โอเคมันกลับมาแล้วข้างหลังเรา
ถ้ามึงทำลองจะซ่อม โอเค
ยิงดู <laughs>
โดดทำไมวะเนี่ย
โอ้ตาย
หน้าทหารราบเอาปืนใหญ่ยิงกดในซากปรักหักพังนั่นแหละผมมาให้
ไม่โอ้ฟัน ทางซ้าย
ผมว่าผมยิงโอ้ผม
ตาย
เริ่มดันขึ้นมา
โอ้โห อุ้ยระวังระวังระวังนักบินมันโดดจากเครื่องบินมายิงเรา ตายโอเค
เริ่มถอยเริ่มถอย
โอเค
มาหอแล้วเริ่มเตรียมสวน
จะโดนหลัง
เริ่มยิงจรวดสวนนะแล้วเดี๋ยวผมลงไปซ่อม
ส่วนละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร คุณดูป้อมปืนจาก UI แล้วกัน UI มันดีกว่าภาค2042อยู่
แม่งมีบอกว่าหันทางไหนสัตว์